สวัสดีครับ พอกับลุงยงคือเก่าพี่น้อง ลุงยงอีสานเอาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ลุงยงจะพาพี่พาน้องมาเบิ่งอัน เพิ่นมาวางเบ็ดเพียกพี่น้องวางเบ็ดเพียก เพียกปลากดพี่น้องมาล่าปลากดเด้อพี่น้องเด้อเป็นเบ็ดเพียกของป๋ายันป๋ายันเพิ่นกำลังใส่กำลังเสียบเงียอยู่พี่น้องลุงยง เดี๋ยวจะพาเบิ่งเพิ่นจะใส่แบบใดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เงี้ยหมูสามสันพี่น้อง ใส่เงี้ยหมูสามสัน ปลาที่มาใส่นั่นมันถือบ่อันปลากดเหรอ
ว้ายเลี้ยนหลังหมดแล้ว
บ่โอ้เลี้ยนหลัง
เลี้ยนหลังเลย
เอาพี่น้องถ้าค่อยรุ่นกันเด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งไปตาม EP เนาะพี่น้องเนาะอัน ยามก็สิเป็นอีกคลิปหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
กติมันก็เลี้ยนหลังอะนะ
โอ้เลี้ยนหลังโอ้
แต่มันลงทุนหลาย
อ๋อ
ลงทุนหมูนี่ละ
ลงทุนหมูเออ
แต่กินกันยังบ่มีอยู่
โอ้ อัน ว่างเพียกปลากดนี่เฮ็ดมาโดนหรือบ่ปลา
ว้าย นี่สิ30 กว่าปีแล้วบ่
โอ้โหเป็นวิถี ชีวิตอีสานเนาะ
30 กว่าปีแล้ว
โอ้โหโหโห เอาหากินไป
อาชีพหากินหาอยากโดยเฉพาะ
อ๋อ เอาสักค่อยเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ต้องให้ถึงดิน
โอ้ทางดินอ๋อชาติ เด้อพี่น้องอยู่ทางบ้านก็ได้นี่เป็น ธรรมชาติอยู่ลำน้ำเนาะลำน้ำของเขาอยากให้กินของปลาย่านนั่นแหละเพิ่น หากินล่าหากินปลากดล่าปลากดว่าสั่นเพราะว่าเพิ่นได้เคยได้หลายว่าสั่นก็เลยพาพี่น้องมารับชมมาเบิ่ง ใส่30หลังบ่ โอ้ นี่ละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ตอนแรงๆเด้นี่มาใส่ยายเพียกล่าปลากดพี่น้อง
ธรรมดาเพียก
อ๋อ
สร้างมาด้วย
ของเจ้าของเองบ่เฮ็ด
ของเจ้าของเอง
เฮ็ดเองโอ้ปลายันเพิ่นว่าเพิ่น เฮ็ดเพียกเองว่าซั่น
กู้ก็กู้ง่าย
อ๋อผู้บรรยาของเพิ่นเนาะเพิ่นก็รู้จักวิธีเฮ็ด
ใส่ง่าย
อ๋อ อ๋อ เอา ใส่เบิ่ง
นะ
หากินไปปลาเอ้ย ธรรมดาละโอ้ฟ้าห้องตัวนี่แม่ ฝนสิตกบ่พี่น้องเอ้ย
ฟ้าห้อง
คุณน่ะพี่น้องเอ้ย
ฟ้าแจ้ง
โอ้ยฟ้า
ฟ้าแจ้ง
ฝนบ่พี่น้องเอ้ย
ระหว่าง
มื้ออื่นเพิ่นว่ามาลุ้นเบิ่ง จะได้บ่เด้อเพิ่นว่าปลากด เพิ่นเป็นนักล่าปลากดโดยเฉพาะ ปลายันเพิ่นเป็นนักล่าปลากดโดยเฉพาะเลยพี่น้องเอ้ย
ล่าปลาตดทงมุ่นนั่นละ
ปลาตะทงก็ล่าได้พี่น้องเพิ่นว่า
ปลาหาดกล้วย
โอ้
มื้อนี้บ่ได้ปลาหลายว่าหมู่บ้านได้ปลาตะทงหลายอยู่
โอ้ เบ็ดเล่ โอ้
แน่แล้ว ลูกปลากด
โอ้
เข้าเห็นครอบ
เข้าเอ็น
เสียงมันเต็มเลย
นี่แหละพี่น้อง ใส่ไก่สีแล้วแล้วพี่น้อง ปลายัดของใส่ไก่สีแล้วแล้ว มื้ออื่นลุงยงก็จังสิมายามกับเพิ่นล่ะมื้ออื่นลุงยงก็จะมายามกับปลายันเนาะมื้อนี้ก็ใส่ซะก่อนพี่น้องให้ติดตามตอนมายามมากูเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ซ้ำนี้แหละครับพี่น้องสวัสดีครับ